TA Channel คลังความรู้คู่ครูไทยขอเสนอ มาแล้วครับ AI ที่จะถอดเนื้อหาจาก YouTube แล้วสร้างเป็นข้อสอบหรือแบบทดสอบให้เราแบบอัตโนมัติ ง่ายๆ เพียงไม่กี่คลิก Edcafe เอ ไอ มีคำตอบให้คุณแล้วครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ TA Channel คลังความรู้คู่ครูไทยครับ คลิปนี้เราจะมาถอดเนื้อหาจาก YouTube ให้กลายเป็นข้อสอบ เรามาดูขั้นตอนวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนแรกครับ เปิด Google ขึ้นมาครับ ในช่องค้นหานะครับ ให้พิมพ์คำว่า Edcafe เอ ไอ ครับ สำหรับใครที่ยังไม่สมัครใช้งานนะครับ ผมได้ทำ playlist ในเรื่องของการเข้าใช้งาน Edcafe เอ ไอ นะครับ อี พี ที่หนึ่ง สามารถย้อนกลับไปดู หรือคลิกลิงก์ที่ใต้ด้านล่างของคลิปนี้เลย คำอธิบายใต้คลิปเลย ก็สามารถย้อนกลับไปดูวิธีการสมัครเข้าใช้งานเลยนะครับ เมื่อเรา search แล้วนะครับ เราจะเลือกไปที่คำว่านะครับเว็บไซต์นี้ครับ Edcafe เอ ไอ ครับ คลิกเข้าไปได้เลยครับ จากนั้นครับ ให้เราเลือกคำว่า get start now ครับ ก็คือเริ่มเลยนะครับ ตรงนี้เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับสำหรับใครที่สมัครสมาชิกเนาะ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอหน้าต่างนี้ จากนั้นครับเราจะไปที่คำว่า create new ครับ เราเลือกลงมาครับ นี่ครับ assessment ตรงนี้เราจะเลือกเป็น YouTube quiz นะครับ ก็คือให้สร้างแบบสอบถามหรือแบบขออภัยครับแบบทดสอบหรือข้อสอบจาก YouTube นะฮะ ต่อไปครับผมก็จะไปหาคลิป YouTube แล้วก็เอา ยู อาร์ แอล เนี่ยมาวางตรงนี้ครับ สมมุติว่าผมนะครับไปเห็นคลิปนี้นะครับจากช่องนะครับนะครับอับดุลไททูบนะครับเนี่ยเป็นช่องที่มีเนื้อหาสาระหลายๆอย่างมากนะครับ ไขคำตอบหลายๆเรื่องในโลกนี้ ก็สามารถเข้าไปดูช่องนี้ได้เลยนะครับอับดุลไททูบนะครับ ตัวนี้ผมไปเห็นข้อสอบเนื้อหาเรื่องนี้นะครับ ก็คือการค้นหาหลักฐานที่อาจมีต้นกำเนิดจากเทคโนโลยีต่างดาวตรงนี้ เราจะเอาคลิปนี้แหละครับมาเป็นข้อสอบหรือแบบทดสอบให้กับนักเรียนนะครับ เราก็คลิกนะครับไปแล้วก็ไปเอา ยู อาร์ แอล ตรงนี้ข้างบนนะครับ คลุมดำนะครับ คลิกขวาคัดลอกครับ จากนั้นกลับไปที่นะครับ Edcafe ครับ ตรงนี้ เราก็ ยู อาร์ แอล นะครับ มาวางตรงนี้เลย คลิกขวาแล้วก็วางลงไปเลยครับ จากนั้นกดลูกศรนะครับ นะครับดำเนินการต่อ ผมลืมบอกไปนะครับ คลิปที่เอามาจะต้องเป็นคลิปที่มีคำอธิบายใต้คลิปตรงนี้นะครับคำบรรยายใต้คลิปเนี่ยครับนะเมื่อเราคลิกตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นคำอธิบายเนี่ยตัว C เนี่ยจะต้องขึ้นคำอธิบายนะครับนะถ้าคลิปที่ไม่มีนะครับจะไม่สามารถนำนำไปใช้งานออกข้อสอบได้นะครับเพราะแล้วก็ต้องเลือกเป็นคลิปที่มีคำอธิบายคำคำบรรยายใต้คลิปอย่างนี้นะครับนี่คำอธิบายอย่างนี้นะคำบรรยายคลิปอย่างเงี้ยนะครับกดไปที่ตรงนี้ครับ ซี ซี ตรงนี้จะขึ้นนะครับ เอาละเรากลับมาที่ Edcafe ตรงนี้ จากนั้นครับเราจะเลือกเป็นแบบแบบไหนนะครับ ในส่วนของนะครับ question type ก็คือประเภทคำถาม multiple choice ก็คือในเรื่องของการแบบข้อให้เลือกคำตอบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ กขคงนะครับ จากนั้นครับ เราต้องการกี่ข้อ ตรงนี้ผมต้องการ สิบห้า ข้อครับ จากนั้นตรงนี้จะใส่ก็ได้นะครับ student level ก็คือนักเรียนระดับไหนนะครับ ต่อไป output language ตรงนี้ ภาษาที่จะให้ข้อสอบออกมานะผมจะให้ออกเป็นภาษาไทยนี่นะครับ ก็คลิกเลือกเป็นภาษาไทยครับ จากนั้นครับคลิปตรงนี้จะกลายนะครับมาเป็นข้อสอบ เราก็กดคำว่า generate YouTube quiz ครับ กดเข้าไปเลยครับ ใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับในการที่จะ generate ข้อสอบนะครับจาก YouTube พร้อมเฉลยด้วยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมฮะ ผมขออนุญาตอ่านก่อนนะครับ การค้นพบอารยธรรมต่างดาวในจักรวาลมีเป้าหมายหลักคืออะไร เห็นไหมครับ เขาก็จะมีข้อคำตอบเฉลยให้เรา พร้อมกับคำอธิบายว่าทำไมถึงต้องตอบข้อนั้นนะครับ เห็นไหมฮะ นี่คือการถอดคลิปนะครับ ให้กลายเป็นข้อสอบนะครับ จากนั้นครับเมื่อเสร็จสิ้นแล้วกดคำว่า save ครับ จากนั้นครับเราก็จะตั้งชื่อตรงนี้อ่ะผมจะตั้งชื่อตามคลิปนี้เลยนะครับการค้นหาหลักฐานนี่ผมจะตั้งชื่อคลิปนี้เลยปึ๊บอ่าเป็นข้อสอบครับอ่าปึ๊บแล้วก็กดคำว่า save จะเลือกเป็นแบบ Public ก็ได้นะครับ สาธารณะไปเลย ผมจะเลือกเป็นแบบสาธารณะไปเลยครับ สาธารณะไปเลยนะครับ คลิกเข้าไป จากนั้นครับเราอยากให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาเล่นเกมตอบคำถามแบบออนไลน์นะครับ เราจะคลิกไปที่คำว่า at sign ตรงนี้คลิกเข้าไปได้เลย ผู้เรียนก็จะสแกน คิว อาร์ code เข้ามานะครับ หรือจะคลิกเป็นลิงก์ก็ได้กดที่ Open Link ครับนะฮะเราก็นะครับให้ Copy link ให้กับผู้เรียน เมื่อเขาเรียนเข้ามาเนี่ยเขาก็จะต้องนะครับพิมพ์ชื่อเข้ามานะครับปึ๊บเมื่อครับผู้เรียนก็จะมาตอบอย่างนี้นะครับ สามารถดูดูคลิปไปด้วยตอบคำถามไปด้วยก็ได้นะครับ ตรงนี้ผู้เรียนเข้ามาแล้วผมจะตัวอย่างนะครับ ก็คือลองตอบดูนะครับอ่าจำคำตอบยังไม่ได้ฟังอ่ะผมก็เรียกไม่ฟังเหมือนกันแต่ว่าจะลองตอบดูว่านะครับ เมื่อเราตอบถูกตอบผิดเนี่ยจะขึ้นยังไงนะครับนะครับ กดกด submit answer ครับ please answer อ๋อผมยังกดไม่หมดปึ๊บตรงนี้ โอเคครับ รอสักครู่หนึ่งนะครับทำได้ดีมากได้ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ตอบนะครับ ตอบถูก เก้า ข้อผิด ห้า ข้อครับนะประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือนะครับวิธีการที่จะให้ผู้เรียนนั้นสามารถเข้ามาเล่นแบบออนไลน์ได้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าหากท่านชอบคลิปดีๆอย่างนี้นะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะครับที่สำคัญเลย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ มีสาระที่ผมอัปเดตลงไปครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน ไปดูที่ อี พี ที่หนึ่งในเรื่องของการสมัครเข้าใช้งาน Edcafe เอ ไอ นะครับสวัสดีขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ